ที่เห็นดำๆไกลๆนั่นน่ะ มองดูคล้ายกับภูเขา จริงๆไม่ใช่ภูเขานะเป็นก้อนเมฆเลย เป็นเมฆ อยู่ ทางบ้านโพอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ผมอยู่ซีกของอำเภอบางบ่อ เห็น มองดูไกลๆอย่างเงี้ยคือถ้าถ่ายเป็นภาพนิ่งเนี่ยใครจะเข้าใจว่าเป็นภูเขาเลย เนี่ยเป็นแนวเทือกเขา ดำตลอดแนว แต่จริงๆไม่ใช่ เป็นเมฆ เนี่ยด้านบนเนี่ยจะมีก้อนเมฆ เนี่ย ธรรมชาติมันก็จะ ให้ เราเกิดจินตนาการไปได้ต่างๆนานาตามแต่ที่ ประสบการณ์ของเราเคยเห็นอะไรเราก็จะเทียบเคียงกับสิ่งที่เราเคยเห็นมาว่ามันเหมือนอย่างนั้นเหมือนอย่างนี้ อันนี้เป็น เรื่องธรรมดา คือเราจะจินตนาการอะไรเนี่ยมันก็ต้องเกิดจาก สิ่งที่เราเคยมีประสบการณ์เคยเห็นเคยรู้มาก่อนคือถ้าเราไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนเราก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้คือจินตนาการมันจะเกิดจากความรู้ประจักษ์เสียก่อนเพราะฉะนั้นใครที่ชอบพูดว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้มันไม่ใช่ คือมันต้องมีความรู้ ในเชิงประจักษ์มาก่อนมันถึงจะเห็นอะไรแล้วมันค่อยจินตนาการไปตามสิ่งที่เราเคยเห็นเคยเห็นสัตว์ชนิดโน้นชนิดนี้ เคยเห็นอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยมันถึงจะเกิดจินตนาการแล้วก็อนุมานไปได้เทียบเคียงไปได้ว่ามันเหมือนกับสิ่งนั้นสิ่งนี้